จับเบา บอกแล้ว
โดนคอนี่ เพราะมึงปัดข้างซ้ายเขารอรับมึงเลยอะ ถ้ามีข้างซ้ายข้างซ้ายไม่มีเลยวันนี้
มันไม่มันไม่มีอาวุธเบา ไม่มีแรง ใจ ต่อยไม่ได้หรอกก็พี่
โทษ โทษพี่ขอนิดหนึ่งก่อน
ได้ อาวุธเบาบ้องเลยแม่ง
ยอดสยามครับเป็นไงบ้างครับน้องเกมการชก
ก็ ยอมรับครับ ใช่บีบไปหน่อย
สามยกนี่เราได้เปรียบมันรู้ตัวไหม ยกยกสี่มันเกิดอะไรขึ้นหรือน้อง
ก็ ไม่ใช่ แพ้พี่ยอมรับสภาพครับ
อืมเกี่ยวไหมที่ว่าเราบีบลงมาร้อยสามเอ็ด
ครับ
ตรงนี้นี่
อาวุธมันเบาด้วย
อืม
เจ็ดโลกว่า
อืม ร้อยสามเอ็ดนี่ทำทำ
ทำเยอะครับ
ทำเยอะถือว่าเป็นเป็นผลต่อต่อเกมการชกไฟนี้เลย
ครับ
แล้วเราทำต่ำสุดได้เท่าไหร่
ร้อยทำสองร้อยทำสามครับ
อืม เพราะสามยกก็ดูดูดีพอสมควรเลยนะ
แก้มือแก้มือก็ได้ครับร้อยทำสาม
แต่ว่าเขาจะชกไหมอ่ะร้อยสามสาม
นั่นน่ะดีครับ
เพราะว่าเขาเองเขาบอกว่าเขาปล่อยเวทมาร้อยสามเอ็ด
ใช่ครับ
แล้วยกสี่ยกสี่ ทำไมแฟนๆคอมเมนต์มาว่าแข้งซ้ายไม่ออกเป็นเพราะอะไร เพราะเราก็พยายามจะออกด้วย
พยายามจะออกพี่คิด
คิดได้แต่ว่ามันทำไม่ได้
คิดได้ทำไม่ได้
แล้วเขาเดินถึงตัวด้วย
ครับ
เสียดายไหมวันนี้
เสียดาย ก็ แพ้พี่เกมกีฬาครับ ไฟนี้แพ้ไฟหน้าเอาใหม่ครับ
ตรงไหนบ้างครับที่ต้องปรับปรุงแก้ไขน้อง
ก็ ก็ไฟก็ปรับปรุงเยอะครับ ไฟ ไฟหน้าขอต่อยน้ำหนักตัวเองชอบด้วยครับ
อืมครับ
ครับ
น้ำหนักนี้ไม่เอาแล้วน้ำหนักที่บีบลงไปก็ไม่ขอชกแล้ว
จะตกจะตกล็อกผมรอได้
อืม
ผมไม่ขอต่อยน้ำหนัก ขอขอต่อยน้ำหนักตัวเองครับ
วันนี้ชกร้อยร้อยสามเอ็ด
สามเอ็ดครับ
ไม่เอาแล้ว
ครับ
โอเคครับน้องวันนี้ทำให้สำเร็จอยากฝากถึงใครบ้างครับ
ครับ ก็ขอโทษ ขอโทษทุกคนที่ให้กำลังใจครับไฟหน้าทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับผมเป็นแรงให้สู้ต่อไปครับผมครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดู